Update เทคนิคดูแลฝ้าด้วยการใช้ Picosecond Laser
ครับผมอ่าพอดี อ่ามาทักทายกันขออนุญาตมาทักทายกันแป๊บนึงครับผมพอดีหมอ
ร่วมกับ Rejuran Healer Polynucleotide Skin Booster หมอได้ไปประชุม
ที่
อิมแคสมาครับผมเลยหมอมีเทคนิคในใหม่ในการรักษา
วันเลย
ฝ้าด้วย Pico บวก
เดี๋ยวเราดูหมอกันเลยนะ
Rejuran มาฝากกันครับ
เทคนิคหนึ่งเป็นงานประชุมของ IMCAS Asia นะครับผมซึ่งเป็นงานประชุมเกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับ aesthetic แล้วก็โรคผิวหนังต่างๆเนี่ยซึ่งระดับเอเชียนะครับซึ่งไม่ได้จัดมานานมากแล้วตั้งแต่มีโควิดนะครับก็ได้ไป Update เทคนิคหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลฝ้าด้วย Picosecond Laser นะครับ ฝ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่โดยสรุปนะครับ Q-switch เนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ผลดีมีโอกาสเกิดรอยรอยขาวด้วยแต่ตัวแต่ปัจจุบันเนี่ยการใช้ Picosecond Laser เนี่ยได้ผลดีขึ้นแต่ ส่วนมากเนี่ยต้องดูพารามิเตอร์ที่เหมาะสมนะครับแต่ละคนเนี่ยสมมติอ่าคนไข้คนนี้อาจจะเป็นลักษณะมีตั้งดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ พลังงานที่เหมาะสมนะครับถ้าเป็นฝ้าเข้มแบบนี้เราจะเราก็เป็น skin type สี่ห้านะครับก็ต้องใช้พลังงานที่ไม่มากนะครับเริ่มด้วย low fluence คือพลังงานไม่เยอะนะครับแต่จะมีเฮิร์ตสูงได้นะครับแล้วพอดีขึ้นเนี่ยก็ค่อยปรับลดพลังงานแล้วก็ เฮิร์ต นะครับอันนี้ก็ ปรับเฮิร์ตต่างๆครับช่วงช่วงแรกเนี่ยอาจจะใช้เฮิร์ตสูงพลังงานสูงแต่เฮิร์ตต่ำนะครับแล้วก็คือฝ้าเนี่ยการตอบสนองของตัว Picosecond Laser เนี่ยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับสมมติค่าพลังงานที่ได้ดีแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ประมาณนั้นต่อนะ เลย โอเคเดี๋ยวหมอจะมาเริ่มด้วย low very low fluence นะครับ อ่าจะ จืบแล้วการรักษาหลักที่ได้ผลดีที่สุดตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะ คือการแบบ transamin นะครับจะไม่ให้แดงเด็ดขาดเพราะการแดงเนี่ยจะมีทำให้เกิดการอักเสบได้ นี่จะสังเกตว่าขนาดหมอใช้พลังงานเบามากนะครับผิวที่ไวเนี่ยก็จะมีความแดงขึ้นมาได้ง่ายเลย เดี๋ยวหมอต้องปรับลดเฮิร์ตนิดนึง ลงได้ เพราะการที่ repetition คือว่า repetitive rate เนี่ยเยอะเนี่ยก็จะทำให้ มีลักษณะคือพลังงานมาสะสมได้เหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะหมอจะใช้เฮิร์ต ไม่เยอะเลย โอเคนะครับฝั่งนี้ก็จะมีความชมพูชมพูขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ที่หมอ ใช้ตัวนี้นะครับ อ่ามาเทียบกับฝั่งนี้อ่าซึ่งยังไม่ได้ทำนะครับก็จะเนี่ยแล้วสีสีมันจะมีความอ่อนลงปั๊บอย่างอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำอีกฝั่งนะครับ คือฝ้านี่เป็นอะไรที่ยากสุดละหมอสำหรับการรักษาเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความไวแตกต่างกันนะครับหนึ่งสองสาม ที่หมอใช้เฮิร์ตแบบเฮิร์ตแบบความเพื่อ จะห้าเฮิร์ตสี่ถึงห้าเฮิร์ตนะครับเพื่อที่ spot size พลังงานจะได้ไม่ออกมาซ้ำกันนะครับ คนที่มีความไวเหมือนกับโดนแดดมาหรือว่าเป็นผิวไวเนี่ยจะแดงง่ายนะครับนี่ขนาดแบบใช้พลังงานต่ำมากเลยนะครับ เกิดพลังงานมันอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวมันจะเกิดการสะสมพลังงานนะครับโอเคนี่ก็จะชมพูชมพูละอ่า อ่าโอเคครับอันนี้นะครับก็การรักษาในปัจจุบันนะครับก็คือแต่ว่าใช้ได้แต่ว่าประสิทธิภาพดีขึ้นแต่ก็ต้องดูเรื่องของพลังงานแล้วก็เขาเรียกว่า power ของแต่ละเลเซอร์ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออที่ไปอัปเดตมาเนี่ยก็จะมีตัวเขาเรียกว่าตัว Rejuran นะครับอ่าซึ่งผ่านองค์การอย.ของไทยนะครับอย.องค์การอาหารและยาแล้วนะครับ Rejuran คืออะไรนะครับ Rejuran คือตัวโพลีนิวคลีโอไทด์นะครับที่สกัดจากปลาแซลมอนในการที่เขาจะ ออกฤทธิ์เนี่ยไม่ใช่ฟิลเลอร์แต่เขาคือ healer นะครับ ฟิลเลอร์กับ healer คืออะไรไปกระตุ้นการสร้าง เซลล์ไฟโบบลาสต์ให้สร้าง เซลล์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันเหมาะสำหรับอะไรสำหรับ rejuvenation เช่นคนที่เป็นฝ้าเนี่ยก็อาจจะมีพวก sun damage skin ด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีพวกริ้วรอยฝ้าอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ก็น่าสนใจนะครับสามารถแบบฉีดเป็นเครื่องมือแพทย์นะครับสามารถฉีดฉีดแบบคล้ายๆฟิลเลอร์ครับแต่ว่าสามารถฉีดได้ แต่ว่าเขาเป็น healer ดังนั้นในการฉีดเนี่ยก็จะไปช่วยกระตุ้นไฟโบบลาสต์ในการสร้างคอลลาเจนต่างๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า ทรี ดี scaffold คือเหมือนกับพยุงผิวอะไรแบบนี้ด้วยก็จะช่วยได้การที่คนที่มีริ้วรอยร่องแก้มอะไรต่างๆด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากตัว Rejuran ละซึ่งซึ่งก็มีผ่านของอย.ไทยแล้วก็น่าน่าสนใจอีกอันนึงคือเกี่ยวกับการรักษาฝ้าเนี่ยคิดว่าในโซนเอเชียเนี่ยการใช้ Transamin หรือ tranexamic acid เนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นทาฉีดหรือว่าการกินแต่ว่าแนะนำว่ายังไงต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับในกรณีของ Transamin นะครับแล้วก็พอดีว่า ตัวของ Rejuran เนี่ยเขามีตัวที่น่าสนใจคือเป็นแบบแบบแบบอันนี้คือเป็นแบบแบบทานะครับของเขาเนี่ยจะใช้เป็นแซลมอนสองตัวนี้นะครับจะเป็นผสมกันระหว่าง tranexamic acid กับแซลมอน ดี เอ็น เอ นะครับคือตัวของ C PDRN นะครับ Polynucleotide Ribonucleopeptide นะครับอ่าของเขาคือจะเป็นลักษณะนี้นะครับโดยขวดแรกของเขาเนี่ยจะเป็นอ่านี่จะเป็นเห็นว่าจะเป็นพวก Hyaluronidase ดี เอ็น เอ ก็คือพวก PDRN นั่นเองนะครับจะแตกต่างกับ Rejuran Rejuran จะเป็น Polynucleotide Polynucleotide โมเลกุลใหญ่กว่าแต่ PDRN หรือว่า Polynucleopeptide อ่า Poly พี ดี อาร์ เอ็น แล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะโมเลกุลเล็กกว่าเพราะน้อยกว่าห้าร้อยดาวตันคือสามร้อยห้าสิบกิโลดาวตันนะครับซึ่งจะทำให้ซึมผ่านลงไปในผิวได้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งคืออีกอีกแอมพูหนึ่งของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นนี่ ascorbic acid ใช่ไหมครับวิตามินซีมีกลูตาไทโอนมีนี่ไงมี tranexamic acid หรือว่า Transamin นะครับผมซึ่งจะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการดูแลรักษาฝ้านะครับหรือคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำอันนี้ก็บอกคิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเขาจะประยุกต์ใช้สอง สองอย่างร่วมกันก็คือเป็นตัว poly PDRN นะครับผมเป็น โพลีนิวคลีโอไทด์ชนิดหนึ่งซึ่งจะมีสายสั้นกว่าที่ที่อยู่ในตัวที่ใช้ฉีดนะครับสมมติดูแลเสร็จแล้วเลเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการทาแล้วก็อาจจะใช้ตัวผลักหรือว่า ต่างๆร่วมด้วย หรือว่าจะฉีดเป็น Rejuran อาจจะใช้เป็น Rejuran Healer ก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับต้องกันแดดมากๆเลยนะครับเราจะมีการใช้ยาทาพวก tranexamic tranexamic acid นะครับหรือว่าเป็นยาทาฝ้าพวกกลุ่ม Tri-Luma triple combination therapy หรือว่า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ที่ไม่เชิงใหม่ละแต่ว่าเป็นเป็นเป็นกำลังมาคือเรื่องของ cysteamine นะครับเป็น amino acid ชนิดหนึ่งซึ่งจะไปออกฤทธิ์คล้ายๆกับกลูตาไทโอนซึ่งไปอยู่ใน pathway ของการเม็ดสีนะครับอันนี้เดี๋ยวหมอก็มาแชร์กันนะครับก็หมอก็ได้มาอันนึงละจากอยากเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับโอเคครับอันนี้ก็เลเซอร์เสร็จแล้ววันนี้ก็มาแชร์เกี่ยวกับการดูแลรักษาฝ้านะครับ Picosecond laser มีบทบาทมากขึ้นนะครับแต่พารามิเตอร์พลังงานที่ใช้เนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะครับสองการใช้ transamine นะครับผมก็มี role มากขึ้นนะครับสามตัวโพลีนิวคลีโอไทด์หรือว่าที่ Rejuran เนี่ยก็ได้รับ approve แล้วนะครับก็คิดว่าจะได้ดูแลหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหลุมสิวนะครับ สี่คือตัวยับยั้งฝ้าอีกอันหนึ่งซึ่งค่อนข้างเป็นที่พูดถึงในงานประชุมนี้ก็คือ cysteamine นะครับผมเป็น amino acid ชนิดหนึ่งเดี๋ยวหมอจะมาแชร์กันในโอกาสหน้านะครับแล้วก็จะมีตัวกันแดดซึ่งกันได้อยู่ ยู วี เอ ได้มากขึ้นปกติ ยู วี เอ จะได้แค่ประมาณ ยู วี อี จะได้ประมาณสามร้อยต้นๆนะครับ ยู วี เอ ตอนนี้ได้มาถึงสี่ร้อยนะครับผม
หากใครมีข้อสงสัยปรึกษา สามารถให้หมอให้คำแนะนำเบื้องต้นได้นะครับที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ถูกใจยังไงหมอรบกวนกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือว่าคำถามก็ได้นะครับให้นิดนึงนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ